ร่อนเร่พเนจรหารักแท้จากขอบฟ้าตอนที่ห้าสิบเจ็ด นักเสี่ยงโชค
โจวจื่อซูนึกว่าตนเคลื่อนไหวเบามาก คิดไม่ถึงว่าคนในห้องเหมือนจะสังเกตเห็นพวกเขานานแล้ว ฝ่ายนั้นเงยหน้าขึ้นมาอย่างไม่แยแสสบสายตากับเขาพอดี โจวจื่อซูชะงักเห็นคนผู้นั้นส่งยิ้มให้ก็รู้สึกกระดากที่ทำตัวเป็นคนต่ำช้า จึงพลิกตัวกระโดดลงมาจากหลังคาเคาะหน้าต่างเบาๆเอ่ยเสียงดังฟังชัด แขกที่มาโดยไม่ได้รับเชิญนายท่านโปรดอภัยด้วย หน้าต่างถูกผลักให้เปิดออกจากด้านในชายอาภรณ์สีขาวยืนอยู่ในนั้นยืนถือถ้วยชาไว้ในมือสายตาจับจ้องอยู่ที่ดวงหน้าของโจวจื่อซูไม่นานก็หันไปมองกวนเวิ้อเค่อสิงแวบหนึ่งก่อนจะหัวเราะพลางเอ่ยถามหากท่านทั้งสองอยากดูจะเคาะประตูเข้ามาก็ได้เหตุใดจึงต้องทำลับๆล่อๆเช่นนี้ด้วย เสียงของเขาดูอ่อนแรงทว่านุ่มนวลเป็นพิเศษราวกับกลัวว่าจะทำให้บางสิ่งตกใจก็มิปานเจ้าตัวหน้าตาดูสุภาพเรียบร้อยตาชั้นเดียวจมูกโด่งแต่ก็วางมาดยิ่งนักลำพังแค่หน้าตาดูไม่ออกเลยว่าเขาคือหัวหน้าแมงป่องพิษผู้ชั่วช้าสามาน หนังหน้าโจจูซูย่อมหนาเป็นธรรมดาเมื่อได้ยินดังนั้นก็ไม่รู้สึกกระดากอายแต่อย่างใดเอ่ยอย่างสบายสบายท่าทางเป็นธรรมชาติขอบคุณสำหรับน้ำใจของท่านแต่ไม่จำเป็นกล่าวโดยไม่ปิดบังที่พวกเรามาเพราะมีเรื่องขอให้ช่วย หัวหน้าแมงป่องพิษกวาดตามองเขาบอกอย่างใคร่ครวญคนที่มาหาข้ากว่าครึ่งมีเพียงสองเรื่องหากไม่ต้องการให้เด็กๆของข้าไปฆ่าคนวางเพลิงก็มาถามว่าผู้ใดกันแน่ที่ให้เด็กๆของข้าไปฆ่าคนวางเพลิงด้วยฝีมือของทั้งสองท่านเกรงว่าจะเป็นอย่างที่สองกระมังโจโจซูตอบไปตามตรงถูกต้องหัวหน้าแมงป่องพิษเอาถ้วยชาวางไว้ข้างหนึ่งสองมือกอดอกพินิจพิเคราะห์เขาอย่างนึกสนุกถ้าเช่นนั้นเจ้าจะให้อะไรข้าเป็นการตอบแทนล่ะโจจูซูพูดอย่างไม่อายปากท่านว่ามาได้เลยหัวหน้ามองป่องพิษเห็นเขาใจกว้างท่าทางสง่าผ่าเผยไม่คร่ำคร้ามต่อสิ่งใดจึงยิ้มเยาะกล่าวโดยทั่วไป คนเช่นนี้หากไม่ใช่เพราะอวดดีคิดว่าตนเองเก่งกล้าสามารถเหนือชั้นมีเงินทองเท่าภูเขาเหล่ากาไม่มีเรื่องใดที่ทำไม่สำเร็จไม่มีสิ่งใดที่ปรารถนาแล้วเอามาไม่ได้ก็ต้องเป็นคนที่ตั้งใจจะเบี้ยวหนี้ ครั้งให้เจ้าตั้งราคาสูงตามใจชอบแต่ข้าไม่มีทางนั่งรอคืนเงินเป็นแน่ไม่จ่ายก็สิ้นเรื่องหัวหน้าแมงป่องพิษเอ่ยเนิบนาบถ้าข้าให้เจ้ามานอนกับข้าหนึ่งคืนเจ้าก็รับปากเหรอ โจจูซูพินิจใบหน้าอีกฝ่ายอย่างคนจับผิดสายตาสำรวจเอวขาและบั้นท้ายฝ่ายนั้นรอบหนึ่งจากนั้นค่อยฟื้นตอบตกลงว่าได้ เวินเคอสิงที่กำลังฟังเพลินๆประท้วงขึ้นทันควันไม่ได้เราสองคนร่วมเรียงเคียงหมอนกันมานานถึงเพียงนี้ยังเห็นเจ้ารับปากอย่างสุขใจเช่นนี้มาก่อนเลยโจอยู่ซือเลิกคิ้วมองอีกฝ่ายพลางย้อนถามแล้วสิ่งที่ข้าถามเจ้ารู้ คำตอบหรือเวินเคอสิงนิ่งเงียบ แมงป่องพิษหัวเราะเลียริมฝีปากสายตาดุดันเลื่อนไปมาระหว่างคนทั้งสองจากนั้นก็หยิบกระปุกใบเล็กออกมาจากอกเสื้อเขย่ามันสองทีเทลูกเต๋าสองลูกออกมาไว้ในกำมือแล้วกล่าวเสียงแผ่วเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเจ้าพนันกับข้าหนึ่งตาหากชนะข้าข้าจะบอกพวกเจ้าเรื่องหนึ่งถ้าหากแพ้ เวินเคอสิงกระซิบกับเจอจู่สูในที่สุดข้าก็รู้แล้วว่าเหตุใดเขาถึงรีบร้อนหาเงินนัก มีงานอดิเรกเช่นนี้กิจการของตระกูลจะใหญ่โตเพียงใดก็ไม่พอให้เขาใช้หนี้ถอนแพ้พนันหรอก เจ้าไม่เคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าหนึ่งใจชนะเงินสองตาแดงก่ำสามมือไร้รสมือเท้าทั้งสี่ไร้เรี่ยวแรงห้าการงานสูญเปล่า หกญาติสนิทไม่เจ็ดไม่นับเจ็ดทวารควันออกหูเที่ยวยืมเงินแปดทิศหรอกหรือโจจูซูเหยียบเท้าเขาทีหนึ่งหัวหน้าแมงป่องพิษหัวเราะเสียงเบาอีกครั้งเจ้าพูดเช่นนี้ก็มีเหตุผลแต่การมีชีวิตอยู่ก็นับเป็นการพนันครั้งใหญ่อย่างหนึ่งไม่ใช่หรือคนมากมายล้วนต้องการชีวิตข้าหากข้าตายพวกเขาก็ชนะหากข้าไม่ตายพวกเขาก็กระวนกระวายใจไม่รู้วันไหนจะมาเร่งเอาชีวิตเจ้าคิดว่าถ้ามีชีวิตมีแต่ความราบรื่นจะไม่ได้เบื่อเกินไปหรอกหรือ โจจูซูเอ่ยขัดจังหวะการถกเถียงเรื่องชีวิตอย่างลุ่มลึกระหว่างคนทั้งสองหากข้าแพ้ท่านจะเป็นอย่างไร หัวหน้าแมงป่องพิษชำเลืองมองเขาพลางกล่าวเนิบนาบไม่ต้องกังวลใจข้าไม่เอาชีวิตของเจ้าและไม่เอาชีวิตของเจ้าด้วย ข้าไม่เอาเงินของเจ้าและไม่เอาชีวิตของเจ้าด้วยหากแพ้ข้าพวกเจ้าก็ทำให้ข้าดูสักรอบจนกว่าข้าจะกระปี้กระเป๋าเพียงแต่ท่านทั้งสองก็พิจารณาเอาแล้วกันหากแพ้เยอะเกินไปก็คงไม่จบโดยง่ายโจจูซูพูดออกก่อนจะบอกอย่างเฉียบขาดไว้พบกันใหม่ขณะเดียวกันนั้นเอ็นเวินก็สิงกับร้องอย่างลิงโลดข้าว่าพนันเช่นนี้ดียิ่งนักโจจูซูแซงทำเป็นไม่รู้จักเขาเดินออกไปข้างนอกด้วยท่าทางเฉยเมยหัวหน้าแมงป่องพิษเอ่ยไล่ลังเขาแค่นี้ก็กลัวแล้วหรือไม่พูดยังให้ข้าตั้งราคาได้ตามใจชอบอยู่เลย โจจูซูไม่ได้ชะงักฝีเท้าแค่บอกอย่างไม่ใส่ใจข้าอายุปูนนี้แล้วพูดอยู่ยั่วยุไปก็ไม่ได้ผลหรอกเวินเคอสิงยิ้มประจบอยู่ด้านข้างคือว่าต้องขออภัยที่พี่แมงป่องท่านนี้ด้วยคนของข้าผู้นี้อะไรก็ดีหมดเสียแต่ขี้อายไปหน่อยหนังหน้าบางเหลือเขายังพูดไม่ทันจบประโยคก็เห็นโจจูซูหันหน้ากลับมาด้วยสีหน้าไร้อารมณ์กล่าวกับหัวหน้าแมงป่องพิษท่านจะพนันอะไร บางครั้งวิธีพูดกระตุ้นจะใช้ได้ผลหรือไม่นั่นต้องดูว่าผู้ใดเป็นคนกล่าวหัวหน้าแมงป่องพิษยกถ้วยลูกเต๋าในมือเมื่อครู่ขึ้นมาโจจูซูเคียนหัวเราะเอ่ยว่าทักษะเล็กน้อยเพียงนี้เกรงว่าพวกเราเล่นกันในคืนก็คงไม่รู้ผลแพ้ชนะหัวหน้าแมงป่องพิษขมวดคิ้วครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนหมุนตัวเดินเข้าห้องเบิ้ลก็จึงได้เจอจูซูกระโดดเข้าไปจากทางหน้าต่างหัวหน้าแมงป่องพิษค้น เข็มเล่มเล็กที่บางเท่าขนวัวออกมาห่อหนึ่งโจจูซูนิ้วหน้าเขาเคยโดนเล่นงานด้วยเจ้านี่มาก่อน หัวหน้าแมงป่องพิษคีบเข็มเล่มเล็กนั้นด้วยนิ้วเลียเบาๆด้วยปลายลิ้นก่อนจะบอกเข็มนี่ยังไม่ได้จุ่มยาพิษเราลองพนันกันดูว่าว่าใครกินได้มากที่สุดดีหรือไม่เจอจูซูกับเวินเคอสิงสบตากันพริบตานั้นคนทั้งสองใจสื่อถึงกันโดยมิได้หมาย คิดขึ้นมาพร้อมกันว่าเหตุใดเย่ไปอีจึงไม่อยู่ที่นี่ หัวหน้าแมงป่องพิษหลีตาอ้าปากเคี้ยวรากระเข็มนั่นนั้นเป็นเส้นบะหมี่ทุกเขาเคี้ยวทีละท่อนทีท่อนจากนั้นเขาก็กลืนลงไปทั้งอย่างนั้น โจจูซูกับเวินก็สิงมองหน้ากันเลิกลักคิดถึงว่าหัวหน้าแมงป่องพิษตัวนี้จะมีฟันที่แข็งแรงดุจเหล็กหัวหน้าแมงป่องพิษหัวเราะถามท่านทั้งสองจะพนันหรือจะถอดเสื้อผ้าเวินเคอสิงดูเหมือนอยากจะเลือกอย่างหลังมากกว่าอยู่ๆโจจูซูก็หยิบถ้วยสุราบนโต๊ะขึ้นมาเปิดกาสุราของตนเองรินใส่จนเต็มถ้วยยื่นมือออกไปคีบเข็มสองเล่มถือไว้ตรงปลายนิ้วเข็มเล่มเล็กทั้งสองกลายเป็นผงละลายลงในสุราพริบตาเขาเงยหน้าขึ้นมองหัวหน้าแมงป่องพิษแวบหนึ่งอีกฝ่ายก็มีมารยาททีเดียวชูมือขึ้นส่งสัญญาณเชิญเขาก่อนโจจูซูนิ้วหน้าดื่มสุราในถ้วยจนหมดจากนั้นก็ให้ดูก้นถ้วยเวินเคอสิงสังเกตสีหน้าเขาเงียบๆรู้สึกว่ารสชาติของมันคงไม่อร่อยไปกว่าสุราที่ใส่เฮอเท้าลงไปเป็นแน่ หัวหน้าแมงป่องพิษแย้มยิ้มพลางกล่าวพี่ชายท่านนี้อย่าหาว่าข้าไม่เตือนเลยนะเจ้าดื่มไปพร้อมสุราเช่นนี้กินที่ในท้องมากกว่าข้าได้กินแบบแห้งเสียอีก หรือว่าพวกเจ้าสองคนคิดจะรุมข้าคนเดียวเวินเคอสิงรีบโบกมือตอบไม่ไม่ไม่ผู้น้อยไม่ได้มีอารมณ์สุนทรีและไม่มีแรงเขียวเรียกพวกท่านตามสบายตามสบายเลย โจจูซูพลานหัวเราะและกล่าวว่าข้ากินไปสองเล่มแล้วท่านกินไปหนึ่งเล่มข้าว่า ก็เพียงพอให้ชนะท่านแล้วเขายังพูดไม่จบลงมืออย่างต่ำช้าฟาดฝ่ามือลงบนโต๊ะเข็มเรียวเล็กเท่าขนวัวเหล่านั้นปลิวไปรอบทิศทางสาดประกายเยียบเย็นไปทั่วหัวหน้าแมงป่องที่รู้สึกว่ามีพละกำลังจู่โจมเข้ามาจึงคำรามเสียงต่ำตามสัญชาตญาณพร้อมก้มตัวหลบเมื่อหันหน้ากลับมาก็เห็นว่าเข็มเรียวเล็กที่อยู่บนโต๊ะทั้งหมดแฉลบฝั่งล่างของเขาเสียบลึกมาในกำแพงหลายชุนต่อให้เขาอยากจะดึงมันออกมาก็ทำไม่ได้ เวินเคอสิงอดร้องชมไม่ได้กล่าวในใจว่าอาชวีชี้ไม้ใช้ไม้นี้ช่างไร้อย่างอายเสียจริงแต่ก็คล้ายวิธีการของตนยิ่งนักสมแล้วที่ทำตามสามีหัวหน้าแมงป่องพิษขมวดคิ้วไม่นานก็ค่อยๆคลายหัวคิ้วและเอ่ยถามอย่างไร้โทสะพี่ชายแซ่อะไรหรือโจจูซูตอบผู้น้อยแซ่โจหัวหน้าแมงป่องพิษพยักหน้าพี่โจฝีมือเยี่ยมช่างคิดนักเพียงแต่ขอแบมือออกเข็มเรียวเล่มหนึ่งวางสงบอยู่บนฝ่ามือหัวหน้าแมงป่องพิษส่งมาที่ปากหัวเราะบอกคราวนี้เกรงว่าจะเสมอกันโจจูซูกับแบมือออกอย่างไม่รีบร้อนจึงเห็นว่าเขาแอบซ่อนเข็มไว้ในมือเหมือนกันเขาไม่ได้จะกินข้ายื่นเข็มเล่มนั้นไปตรงหน้าหัวหน้าแมงป่องพิษและเทียบกันสีหน้าของหัวหน้าแมงป่องพิษเปลี่ยนไปโดยพลันตอนนี้เพิ่งจะพบว่าเข็มในมือของตนเองสั้นกว่าหนึ่งท่อนไม่รู้ถูกคนนี้ใช้พลังฝ่ามือตัดไปครึ่งหนึ่งตั้งแต่เมื่อใด โจจูซูขยี้เข็มในมือแหลกเป็นผุยผงก่อนจะหัวเราะเข็มสองเล่มกับเข็มครึ่งเล่มจะว่าอย่างไรดีล่ะ หัวหน้าแมงป่องพิษจ้องเขาอย่างมุ่งร้ายเวินเคอสิงกับโจจูซูต่างก็นึกว่าเขาจะลงมือโจมตีคิดไม่ถึงว่าหัวหน้าแมงป่องพิษท่าทางไม่ใช่คนดีอะไรจะมีนิสัยของนักพนันที่ไม่เลวผ่านไปครู่หนึ่งเขาจึงเบนสายตาออกไปอย่างเย็นชาบอกว่าได้ตามที่พนันกันไว้พวกท่านอยากถามอะไร โจจูซูถามว่านอกจากซุนติงแล้วข้าอยากออกเงินซื้อชีวิตของจางเฉิงหลิงอีก หัวหน้าแมงป่องพิษชะงักไปมองพวกเขาสองคนอีกรอบเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างจางเฉิงหลิงอ๋อท่านรู้แล้วข้ารู้แล้วว่าทั้งสองท่านคือใครเพียงแต่คนของข้าข้ากับพวกท่านที่ต้องถิงคิดไม่ถึงว่าจะพบ กันที่นี่ช่างเกรงกล้าสามารถนักตามข้ามาขณะที่พูดเขาก็ยกแผ่นไม้ที่รองพื้นเตียงออกจากนั้นก็มุดเข้าไปเจอจูซูกับเวินก็ซิงจึงตามหลังไปติดๆ ทั้งสองคนตามหัวหน้าแมงป่องพิษเข้าไปในช่องทางลับสถานที่แห่งนี้ด้านนอกคือจิ้งงามและเครื่องประทินโฉมแต่ด้านในกลับมืดครึ้มหน้าสะพรึงกลัวช่างน่าประหลาดยิ่งนักหัวหน้าแมงป่องพิษพาพวกเขาสองคนเลี้ยววนไปมาไม่รู้ว่าลงบันไดมากี่ขั้นกว่าจะถึงพื้นพวกโจจูซูมองไปก็พบว่าที่แห่งนี้ก็คือคุกเสียงคำรามดังขึ้นรอบพิษฟังดูแล้วอึดอัดดูเหมือนคนแต่ก็คล้ายจะไม่ใช่ทั้งสองคนจึงตื่นตัวระแวดระวัง หัวหน้าแมงป่องพิษหยิบคบเพลิงที่กำแพงยืนนิ่งหน้ากรงขังนักโทษกรงหนึ่งคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มเพียงกล่าวทั้งสองท่านมาดูสิ่งนี้พวกท่านน่าจะคุ้นเคยกันดี ระหว่างที่เขาพูดก็คล้ายจะถูกกระตุ้นโดยแสงอยู่ๆร่างซีดขาวก็กระโจนเข้าใส่หัวหน้าแมงป่องพิษอย่างรวดเร็วจากสิ่งนั้นกลับถูกกั้นไว้ด้วยประตูห้องขังมันแยกเขี้ยวยิงฟันใส่พวกเขาอย่างดุร้ายโจจูซูกับเวินเคอสิงเห็นชัดถนัดตาว่าในนั้นขังสัตว์ประหลาดไว้ตัวหนึ่งหน้าตาพริมเดียวกับสัตว์ประหลาดพวกเขาเจอที่อุโมงค์ลึกลับแห่งนั้นหัวหน้าแมงป่องพิษมองสัตว์ประหลาดตัวนั้นด้วยสายตาอ่อนโยนประหนึ่งว่ามันเป็นหญิงงามเลิศล้นก่อนเอ่ยด้วยเสียงนุ่มนวลแผ่วเบาเจ้าพวกนี้ก็คือมนุษย์โอสถของพวกเราก่อนจะอายุครบหนึ่งปียังนับว่าเป็นคนทว่านับจากนี้ที่อายุครบหนึ่งปีเต็มแล้วก็เลี้ยงด้วยยามาโดยตลอดจนกระทั่งตอนนี้ หนังดั่งทองแดงกระดูกดุจเหล็กดุร้ายเหี้ยมเกรียมช่างเป็นเด็กดีมากจริงๆเพียงแต่ไม่ค่อยเชื่อฟังอาจเป็นเพราะยาที่ใช้ทำให้สมองเกิดความเสียหายต่อไปก็ต้องปรับปรุงให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ความรื่นรมบนหน้าเวินเขาสิงเลือนหายไปจนสิ้นเขาเอ่ยถามเสียงต่ำท่านเป็นคนเตรียมการในอุโมงค์นั่นลูกค้าคือผีลิ้นยาวหรือ หัวหน้าแมงป่องพิษตอบว่าถูกต้องเวินก็สิงตัดบท เหลวไหลผีลิ้นยาวถูกฆ่าฆ่าตายไปแล้วคนที่ตามฆ่าจางส่งที่ตงทิ้งนั่นคือหลังจากนั้นเป็นใครอีก หัวหน้าแมงป่องพิษ ปรากฏรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนจะตอบว่าข้าแค่บอกว่าลูกค้าคือผีลิ้นยาวไม่ได้บอกเสียหน่อยว่าเบื้องหลังเขาไม่มีใครคอยบงการโจจูซูบอกอ๋อนี่เป็นคำถามอีกหนึ่งหากท่านความหมายของท่านก็คือถ้าอยากรู้คำตอบก็ต้องพนันอีกตาใช่หรือไม่หัวหน้าแมงป่องพิษพร้อมตัวเล็กน้อยขณะกล่าวพี่โจโปรดอภัยด้วยโจจูซูสะบัดแขนเสื้ออย่างหงุดหงิดท่านว่ามาซิจะพนันอะไรหัวหน้าแมงป่องพิษหัวเราะพนันของเด็กเล่นพวกนี้ฝีมือข้าเทียบพี่โจไม่ได้และเฉียบแหลมสู้พี่โจไม่ได้เกรงว่าจะแพ้อีกไม่สู้พวกเราปล่อยไปตามชะตาฟ้ากำหนดดีกว่าหากขึ้นจากที่นี้ออกประตูไปจะถึงปากทางหนึ่งให้พวกท่านทั้งสองต้องปิดตาเริ่มนับตั้งแต่ที่มือแตะสิงโตหินตรงปากทางดูว่าคนที่ยี่สิบที่ผ่านไปเป็นบุรุษหรือสตรีพนันเช่นนี้เป็นอย่างไร เวินก็สิงอดถามไม่ได้พนันเช่นนี้ไม่สนุกเลยข้าดูไม่ออกเลยว่าจะเป็นคนดีกับท่านตรงไหน หัวหน้าแมงป่องพิษตอบเสียงเรียบพนันอะไรก็ได้ทั้งนั้นสำหรับข้าสิ่งสำคัญคำว่าพนันไม่ต่างจากผู้อื่นที่ยามหิวต้องกินข้าวยามกระหายต้องดื่มน้ำหากไม่ใช่ข้าพนันข้าก็มีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ท่านคิดเห็นเช่นไรล่ะ เวินเคอสิงถอนใจรู้สึกว่าเรื่องแปลกๆมีขึ้นทุกปีแต่ปีนี้ช่างมีมากเสียจริงว่าแล้วก็ยื่นมือชี้ไปที่โจจูซูพลางเอ่ยว่าปิดตาเขาหลีกเลี่ยงให้เขาว่าข้ามีเจตนาไม่ดีโจจูซูมองหัวหน้าแมงป่องพิษแป๊บหนึ่งไม่ได้คัดค้านเวินเคอสิงคลำในอกอยู่นานสองนานถึงล้วงเอาผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งออกมาและเอาผ้าปิดตาโจจูซูเสร็จก็จับแขนเขาพลางกับหัวหน้าแมงป่องพิษเชิญท่านก่อน ทั้งสามคนกลับขึ้นมาบนผืนดินบนพื้นดินทั้งอย่างนั้นออกไปถึงปากทาง ย่านหอคณิกาทำราวกันเล่นซ่อนแอบไปตลอดทางหัวหน้าแมงป่องพิษกล่าวว่าพี่โจหากท่านยกมือขึ้นเตะโดนสิงโตตอนนั้นแล้วท่านเป็นลูกค้าเชิญท่านวางเดิมพันก่อนโจจูซูกับเวินเคอสิงพูดเป็นเสียงเดียวกันบุรุษ ที่นี่แม้จะมีหญิงคณิกามากมายคอยเรียกลูกค้าแต่แขกที่มาหาความสำราญสัญจรไปมานั้นมีมากกว่า ในเมื่อท่านหัวหน้าแมงป่องพิษช่างใจกว้างหากพวกเขาไม่รับน้ำใจก็จะเป็นการหยาบคายบนใบหน้าของหัวหน้าแมงป่องพิษเผยความตื่นเต้นที่บรรยายไม่ถูกในตาทั้งคู่เป็นประกายเลียริมฝีปากเหมือนอดใจรอไม่ไหว ดี ดีพริบตาที่โจจูซูยกมือขึ้นหัวหน้าแมงป่องพิษก็เริ่มนับคนสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแม้แต่เวินเคอสิงก็พลอยตื่นเต้นตามเขาไปด้วยโจจูซูแกะผ้าปิดตาออกนานแล้วคอยมองตาไม่กระพริบคนที่ยี่สิบเดินผ่านไปเป็นชายที่แต่งกายด้วยชุดคลุมยาวเส้นผมยาวถูกควบไว้ด้วยกวาน กวานก็คือเครื่องประดับศีรษะของผู้ชายจีนใช้สวมครอบรัดมวยผมซึ่งผู้สวมจะเป็นชนชั้นสูงพิมยศถาบรรดาศักดิ์เท่านั้นโดยจะมีพิธีสวมกวานสำหรับเด็กผู้ชายมีอายุครบยี่สิบปีบริบูรณ์ โจจูซูค่อยๆเผยรอยยิ้มบนใบหน้าขณะที่กำลังจะอ้าปากพูดเมื่อเดินเข้าไปใกล้คนคนนั้นรอยยิ้มเขากลับแข็งค้างหัวหน้าแมงป่องพิษกวาดตามองพวกเขาสองคนอย่างพึงพอใจดังนั้นก็ก้าวไปคว้างคนจรผู้นั้น ทำเอาอีกฝ่ายตกอกตกใจเขาจึงเอ่ยขึ้นด้วยเสียงนวลแผ่วเบาที่นี่ก็คือย่านหอคณิกาคุณหนูเข้าไปคงไม่สะดวกนะความผุดผ่องของสตรีเป็นเรื่องสำคัญเชิญกลับไปเถิดดวงหน้าขาวเนียนของชายคนนั้นพลันแดงกับหัวหน้าแมงป่องพิษจึงกล่าวขออภัยและก็ดึงผ้าพันคอที่ทอด้วยใยไหมออกจากคอของเขารวดเร็วดุจสายฟ้าคนจรร้องสั้นๆอย่างตื่นตระหนกบริเวณลำคอของเขาราบเนียนยิ่งนักไม่เห็นมีสิ่งใดนูนขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย หัวหน้าแมงป่องพิษหันกลับมาคลี่ยิ้มเก็บมือเข้ามาในแขนเสื้อเอ่ยกับโจจูซือเนิบหน้าพี่โจว่าอย่างไรดี จบตอนนะครับขอบคุณครับ